เรื่องของบัวลอยอ่ะ
ครับ
ที่ครู โบราณเขาตีกันมา คือเขาจะมีขั้นตอนมีระเบียบอะว่างั้นเถอะเขาวางระเบียบไว้ว่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ก็คือ ตอนเนี้ยสมัยเนี้ย ตี ตีรัว ตีรัวการขึ้นรัวเนี่ย บางทีพอเขาปีเขาขึ้นนะตัด กองเข้าแล้ว จริงๆแล้วมันไม่ใช่ การขึ้นรัวของ รัวบัวลอย สามรัวเนี่ยก็เหมือนกับรัวที่เรารัว เขาเรียกอะไรนะรัว ปกติของปีพาทอะ
อ่า
รัวสามลา ครับจะแบบเตรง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 กองมันถึงจะเข้า ถูกไหมครับ
ครับ
แต่นี้แบบว่าบัวลอยก็เหมือนกันเวลาปีเขาขึ้นเงี้ยตัด ตัดเตรึดเนี่ย ถึงพอหมดเนียถึงจะเข้าโจ๊ะ จ้าโจ๊ะจ้าคือตั้งให้ปีเขาลอย แต่ตอนนี้ไม่ใช่ไงแบบว่า พอขึ้นตัดกองเข้าเลยแล้วปีเขาจะไปตั้งมันเขาจะไปลอยยังไงอะ
อืม
ถูกไหมมันก็เลยแบบว่าฟังแล้วมันไม่
ครับ
เขาเรียกอะไรอะ ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่ควรอ่ะความแบบความไพเราะอ่ะ
ครับ ครับ
มันจะหายแบบว่า ไอ้นี่ความรู้สึกผมนะ
ครับ
ผมได้รับการถ่ายทอดมาอย่างนั้นแล้วแบบครูบาอาจารย์ก็ตีมาอย่างนี้ แล้วตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ามัน ทุกวันเนี้ยตีกันแบบนี้หมด ก็เลยเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ผมก็ถ่ายทอดลูกศิษย์นะ ปรีชาสุขใยเนี่ย ผมก็บอกเขาว่าเอ้ยต้องรวยอย่างนี้นะต้องเข้าตรงนี้นะตรงนี้นะ ที่ผมเพิ่งบอกคนเดียวบอกกับลูกศิษย์ไว้ว่าต้องเข้าตรงนี้นะตรงนี้นะ ก็ให้เขาไปเวลาเขาไปตีเขาจะได้ รักษามาตรฐานของครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆไว้ พูดถึงว่านะ
ครับ
ครับ
ทีนี้จะถามว่า ถามถึงเหม่งฮะเวลา เข้ากองด้วยรัวตรงรัวครับ
เข้า ใช่ไอเนี้ยเนี่ยคือสำคัญที่ผมบอกอีกอย่างก็คือบอกว่าพอขึ้นโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะอะไรเงี้ย
อืม
เหม่งเข้าเหม่งคือเขาคุมจังหวะอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วเหมือนชิงฉับเนี่ยแหละ โจ๊ะจะโจ๊ะจะโจ๊ะจะโจ๊ะเม่งมันเหมือนยืดอ่ะแล้วก็ค่อยทอนไปโจ๊ะจะโจ๊ะจะโจ๊ะจะโจ๊ะเม่งโจ๊ะจะโจ๊ะจะโจ๊ะจะโจ๊ะเม่งโจ๊ะจะโจ๊ะเม่งคือทอนไปเรื่อยทอนจนแบบโจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะจ้าติ้งถ่ำโจ๊ะจ้าติ้งถ่ำก็แบบว่าเหม่งก็ตามจังหวะไปเรื่อยอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ต้องค่อยๆเท้าไปอย่างเงี้ยบางทีเหม่งไม่รู้เลยโจ๊ะจ้าโจ๊ะเหม่งเลยเข้าก่อนเลยอย่างเงี้ย
ตีเหมือนฉิงไหมครับไม่
ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ดูช่องไฟไงช่องไฟว่า
อืม
เข้าตรงไหนแต่เขาจะไม่เหมือนฉิกจังหวะเหม่งตีเขาจะแบบตีแบบ ยืดอ่ะ ยืดให้แบบเหมือนแบบ4 4 2 1อะไรอย่างเงี้ยจังหวะนะพูดถึงว่า โจะจะโจะจะโจะจะโจะเหม่งสี่ใช่ไหมครับพูดถึงแล้วก็ไปทอนไปทอนไปสองแล้วก็ไป หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย พูดถึงว่าการตีเหม่งอะนะ
อืม แล้วรูปแบบของบัวลอยของคุณสุทัศน์เนี่ยถ้าเกิด <coughs> ถ้าตีต่างสำนักนี่คือจะปรับมือกันยังไงหรือ มีวิธีถ้าเกิดเราไปเจอ
มันก็ต้องนัดกันก่อนพูดถึงว่าถ้าต่างคนต่างตีนะ
อืม
ตัวผู้มาจากสำนักหนึ่งตัวเมียมาจากสำนักหนึ่งต้องคุยกันก่อน
อ่า อ่าครับ
ต้องคุยกันก่อนเหมือนผมเคยตีกับพลน่ะ อาจารย์ธีรพล อะไรนะน้อยนิดอาจารย์ธีรพลน่ะไปงานช่วยอยู่งานหนึ่งก็คุยกันว่าเอ้ยรัวจะเอายังไงวะเอา
น้อยนิดน้อยนิด
รัวเดียวผมก็พูดอย่างเงี้ยรัวเดียว เดี๋ยวไม่ต้องคิดกันมากเอารัวเดียวเลย มันก็สวยแล้วพองานนั้นเสร็จ ผมได้รับคำชมนะ ตีกับอาจารย์ธีรพลน่ะ
อืม
ครูยังพูดเลยครูยังเกตคงอ่ะ พูดถามอาจารย์ธีรพลได้เลยผมก็ไปพูดเลยตั้งแต่ ฟังบัวลอยมาเนี่ยวันนี้ฟังเพราะที่สุด คือแบบ
อืม
เหมือนแบบว่า ต่างต่างต่างสำรับกันมานะ แล้วมาไอ้นั่นกันก็ไม่ต้องอะไรอะ ไม่ต้องแสดงความเก่งอะ ประคองกันไปอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วตีไม่ได้เร็วตีไป แบบผู้ใหญ่ชอบอ่ะ ครูเขาเลยชม ครูเขาเลยชมว่าโอ้โหเพราะแบบมันตั้งแต่ฟังบัวลอยมาเลยเขาไม่ได้พูดถึงรุ่นครูนะพูดถึงรุ่นหลังอะรุ่นเด็กอะ
อืม ในเนื้อบัวลอยนี่จะเหมือนกันหมดเนื้อ
เนื้อใช่แต่รัวเนี่ย แต่รัวไม่ใช่ รัวโบราณเนี่ย รัวที่ครูบาอาจารย์ที่ผมได้มาเนี่ย รัวแรกเนี่ยตัวผู้จะนำ รัวที่สองตัวเมียเหมือนแบบ รัวแรกอะตัวผู้จะถาม แล้วตัวเมียจะตอบ
อืมต่างกับที่อื่นใช่ไหม
ใช่ไหม จากต่างที่ รัวแรกเนี่ยจะเหมือนกัน
อืม
จะเหมือนกันทุกวันเนี้ยรัวแรกจะเหมือนกัน แต่รัวที่สองเนี่ย ตัวเมียจะถามตัวผู้จะตอบอย่างสมมุติว่าตัวรัวแรกเนี่ยโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะติ้งทำนี่คือตัวผู้ถามตัวเมียตอบ
อืม
พอถ้ารัวที่สองเนี่ยโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะถังติ้งนี่คือตัวเมียถามตัวผู้ตอบ รัวที่สามถึงจะมาเถียงกันโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะติ้งถ่ำโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะถ่ำติ้งโจ๊ะจ๊ะติ้งถ่ำโจ๊ะจ๊ะถ่ำติ้ง มันจะเป็นรัวสาม ที่แบบรูปแบบที่ครูเขาวางไว้
อืม
ตัวผู้ถามตัวเมียตอบรัวหนึ่ง รัวสองตัวเมียถามตัวผู้ตอบ พอรัวสามเป็นการเถียงแบบถามตอบถามแบบถามกันไปถามกันมาก็เรียกเถียงกันน่ะ
อืม
ถูกไหมครับ มันทุกวันนี้เขาก็เลยแบบ รัวสองเนี่ยหายไป รัวสองนี่หายไป ที่ตัวเมียถามเนี่ยหายไป ทุกวันนี้นะ
อืม
ก็เอารัวสี่อะ รัวสี่เอามาไว้เป็นรัวสาม
อืม
แล้วก็ประดิษฐ์รัวสี่ขึ้นกันมาขึ้นมาใหม่หมด รัวสี่รัวห้าเนี่ยประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ จะเป็นฝรั่งมั่งจะเป็นแขกมั่งอะไรแล้วแต่บางทีก็ตาลอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ ประดิษฐ์กันขึ้นมา แล้วแต่ครูเขาจะถ่ายทอดให้ลูกศิษย์นะพูดถึงว่าถามว่าผิดไหมไม่ผิด
อืม
ที่คิดสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ผิดแต่รูปแบบเดิมเขามีอยู่เขาวางไว้ให้1 2 3 4 4เนี่ย ยังไม่รู้เลยคำว่ากระดากมือเนี่ยคืออะไร ตอนนี้พอล้วนหนึ่งมากระดากมือละ
ให้ครูอธิบายหนะครับคำว่ากระดังมือ
กระดากมือคือเจ้าจ๊ะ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 นี่เขาเรียกกระดากมือจริงๆถ้ารัวปกติเลยเขาขึ้นมาแล้วก็โจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะเขาจะตั้งมาเลยคำว่ากระดากมือเขาจะไปใช้กับรัวสี่รัวสี่มัน
อืม
คือรัวมันหน้ากระดากมือเจ้าจ๊ะโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะติงโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะถังติงติง มันเหมาะสมถูกไหมครับพูดถึงว่ามันให้กับคำว่ากระดากมือมือหรือมือนี้นะ นี่มาใช้กันตั้งแต่มือแรกเลยกระดากมือก่อนเลยเจ้าจ๊ะโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะโจ๊ะจ๊ะแล้วถึงจะไปตั้งสังเกตไหมตอนนี้ทุกวันเนี้ย
อืม อืม
พอขึ้นรัวหนึ่งมา
ครับ
พอขึ้นรวนหนึ่งมาเนี่ย
ได้
จะเป็นอย่างนี้เลยอ่ะถูกไหมครับ
ครับ
พูดถึงว่าจะกระดากมือเลยอ่ะ ถูกไหมฮะแบบรวนหนึ่งมาเจ้าจ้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 าเจ้าแล้วคุณกระดากมือทำไมอ่ะพูดถึงว่าถูกไหมครับ เพราะมันเขาให้ตั้ง ที่ผมบอกว่าตั้งรัวมาปีขึ้นมาเนี่ยคุณจะเข้าตรงไหนตั้งให้ปีเขาโหยเขาลอย
อืม
เขาจะได้กลมกลืนกับกลองไปอย่างเงี้ยตอนนี้ไม่เลยปีต้องตะคุบเข้ากับกลองตลอดทุกวันเนี้ย
อืม
เมื่อก่อนโหครูปีอย่างเงี้ยแต่ละคนอย่างเงี้ยถูกไหมครับแต่ละท่านเงี้ยโอ้โห ได้ทั้งปีได้ทั้งเครื่องหนัง ทุกวันเนี้ยคนปีบางคนยังไม่ได้เครื่องหนังเลยยังไม่รู้ว่าเครื่องหนังเนี่ยหน้าทับหมดตรงไหนยังไม่รู้เลยถูกไหมครับ
อืม ถามนิดนึงสำคัญคนปี่เนี่ยสำคัญไหมที่ต้องรู้เพลงรู้เครื่องหนังฮะ
มัน สำคัญครับครูโบราณรู้เครื่องหนังหมด
อ่าฮะ อืม
เพราะเครื่องหนังเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะย้อยแล้วคนปีเนี่ยเขา บัวลอยทุกวันเนี้ย เป็นเป่าเป็นแบบเป็นล็อก
อืม
เมื่อก่อนครูโบราณก็จะเป่าโหย ตัวเนื้อบัวลอยนะ
อืม
ครูก็จะเป่าโหยเพราะเขาได้เครื่องหนังไง
อืมครับ
ใช่ไหมพอหมดตริงติงถ้ำเมื่อไหร่ปุ๊บเขาก็ลงปุ๊บแล้วเขาไปต่อกันละ
อืม
เขาจะตบลงเลยอ่ะพูดถึงว่าเขาจะปุ๊บลงเลยปุ๊บแล้วเขาก็ ไปใหม่เขาละ แล้วก็ตั้งไปตีตีติงโจ๊ะจ้า มันเป็นอย่างเงี้ย มัน เรามีอีกอย่างนึงที่บอกว่า อย่างเนื้อบัวลอยอ่ะมันก็ยื่นมา นางหน่ายเนี่ยแหละ
อืม
ไอ้พอตีติงติงโจจ้าติงโจจ้าติงติงถังติงโจจ้าติงติงถังติงริงถังติงถังติงติงทั้งมันหมดแค่นี้ แต่คนตัวผู้อ่ะจะโชว์ ว่ากูพอตริงติงถังริติ๊ดติ๊ดติ๊ด ริงติงถังตริงเงี้ยมันไม่มีแต่ตอนเนี้ยตีกันหมด
อืม
เอา
คือไม่ถูกต้อง
พอถูกไหมครับ ในเมื่อหน้าทับหมดถูกไหมครับพอหมดติงติงทั้งคือหมดตัวหมดตัวเมียเนี่ยมันคือหมดแล้ว แล้วคุณก็ต้องไปตั้งแล้วตีตีติงโจะจะใหม่พอติงติงทั้งตริง อะไรคุณจะตั้งไงอ่ะ ตั้งสาม ตีตีติงหายไปแล้ว ถูกไหมพอตีตริงติงทั้งตรีติ๊ติ๊ จะโชว์ความร่อนไงโอเคตรงนี้ไม่ผิดถูกไหมครับความคล่องของตัวผู้อะไรเงี้ยดีดได้เรียนมารู้จักการดีดไม้อะไรอย่างเงี้ยได้แต่บอกว่า ก่อนที่จะโชว์อ่ะเอาเนื้อก่อนไหม เอาหลักก่อน ทุกวันเนี่ยหลักมันถึงหายไง บางทีเด็กยุคสมัยเนี่ย ถามว่าบางคนก็ไม่ได้ตอบ ถูกไหมครับไม่ได้เรียนมาโดยตรงอ่ะเอาตีก็ เอามาจากหนังหน่ายนี่หว่า ใช่ไหมตีกูก็ตี แบบเนี่ยจำมาตีอะไรอย่างเงี้ยโดยไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้เรียนลึกซึ้งอ่ะ
อืม
ตีได้กูก็ตีได้ไม่เห็นยากเลย ถูกไหมครับมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย ที่แบบรู้มาก็เราพยายามเราอะไรก็พยายามบอกกับลูกศิษย์อะ เฮ้ยอย่างนี้นะอย่างนี้นะเอาหลักไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเล่น ทีหลัง เอาหลักไว้ก่อนว่ากูเรียนนะ แล้ว มือหลังก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ถาม อย่างการเรียงเพลงเนี่ยแต่ละสำรับเหมือนกันไหมฮะ เรียงเพลง
เหมือนนะแต่เพลงมันหายไปเยอะ
อืม
ผมเคยได้หน้าทับกาจับปักโลงมา กาจับปักโลงนะ ผมได้จากครูมาคนหนึ่งครูเขาได้จากครูมิครูแมว แกบอกไว้ว่าแกได้จากครูมิครูแมวที่เป็นไปกับครูกั้ม แล้วแกก็แบบครูมิครูแมวก็ตีแกก็ถามว่าหน้าทับอะไร เขาก็บอกว่ากาจับปักโลง แกก็มาบอกผมกับสมพงษ์
อืม
พงพงอ่ะคู่ผมอ่ะบอกไว้ให้ว่าเนี่ยเขาตีอย่างนี้ได้จากครูมิครูแมวมา
อืม
ผมก็ถาม ผมถามครูปี่ทุกคนเลยนะ ครูจำเนียนที่ผมเคยตีบัวลอยแกมานะครูจำเนียนครูอิ่ง ครูกาหลง ที่ผมเคยที่แบบผมก็พงกันนะเคยตีบัวลอยแล้วครู ปรมาจารย์ครูปี่เนี่ยเป่าเนี่ยผมถาม ว่าครูครับ ผมได้หน้าทัพนี้มาเพลงมันเป็นยังไงครับ ครูทั้งสามคนเลยนะครูปี่นะ
อืม
ฉันไม่ได้
อืม
ไอ้นี่จากถามสมพงษ์ดูได้เลย ผมถามนะผมถามครูสามคนเนี่ย ครูปี่ไม่พอผมมาถามครูพินิจ ครูเทียนที่ทางกทมนะ แล้วก็ อีกหลายครูอ่ะ เพราะเพลงมันหายอ่ะ แต่ตอนนี้มีออกมาแล้วว่า เพลงกาจับปักโลงอยู่ในเพลงเรื่องของกทมด้วย
อืม
ถูกไหมนกก็ได้ดิ
ครับ ครับ
ถูกไหม
ครับ
ผมไม่รู้ว่ามายังไงนะแต่ผมถามครูอ่ะเพราะมันเรื่องของปี่กลองเรื่องของบัวลอย มันเรื่องของบัวลอยเลยอ่ะที่หายไปหลายเพลงที่ผมรู้มามันหายไปหลายเพลงแล้วตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่เนี้ยเหลืออยู่สำรับเนี้ย สำรับมาตรฐานเนี้ย
อืม
พูดถึงว่านะ
ครับทีนี้พื้นฐานเนี่ยที่เราเห็นกันตีทั่วไปเลยเด็กเล็กเด็กแดงตีกันได้หมดเนี่ยเรามีความเห็นครูมีความเห็นยังไงว่า
ครับ อ่ะ
อืม
มันผมไม่นั่นนะเมื่อก่อนเนี่ยต้องให้ครูผู้ใหญ่เท่านั้นนะ
อืม อืม
ถึงเราจะได้ถ้าครูผู้ใหญ่เขาอยู่เนี่ยเราต้อง
อืม
ไม่แตะไม่อะไรเลยอ่ะ ต้องให้ครูผู้ใหญ่เขาเลยอ่ะ นอกจากครูผู้ใหญ่เขาบอกเอาเลยเองไอ้หนูเองตีเลย เราถึงจะต้องเข้าไปตีเพราะครูผู้ใหญ่เหมือนเขาอนุญาตอ่ะ แต่หลักอ่ะไม่ได้เลยอ่ะถ้าครูอยู่เงี้ย ต้องโห เหมือนแบบเราเหมือนแหมกูก็ได้แล้วกูไปล้ำเส้นอย่างเงี้ยไม่ได้เลยโบราณถือมาก
อืม เนี่ยผมพอจะตีเครื่องหนังได้ผมพอจะต่อได้ไหมพูดถึงมัน
ครู ได้ ได้ครับได้ได้เพราะมันไม่ได้ยากอะไรนะ
อืม อืม
มันอยู่ที่คู่
อืม
ถ้าคู่เข้ากันเนี่ย ได้เลย
อืม
คู่เนี่ย ได้ถ้าต่อ มือเล่นมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว ของกองคู่นะ
อืม
อย่าง นังในสองชั้นน่ะพอออกใน จากตัวบัวลอยไปแล้วตีสองชั้นเนี่ย ครูโบราณเขาวางไว้แล้วถ้าใส่ลุยเมื่อไหร่ คือจบ
อืม
หมดละหมดของกลองแล้วมือเล่นของกลองนี่คือหมดแต่ตอนเนี้ย
อืม
มันไม่ใช่ไง
อืม
บางทีสายแล้วอ่ะทิ้งอย่างเงี้ยนั่งจะย้อนแล้วอ่ะย้อนไปย้อนมาแล้วเนี่ย ยังไม่หมดอ่ะแล้วจะเอามือที่ไหนไปตีอ่ะ ไอ้นี่คือมือหมดนะของครูโบราณนะเนี่ยมือผมมีแม้กระทั่งโน้ตอ่ะ
อืม อืม
โน้ตบันทึกไว้เลยอ่ะว่าเนี่ยหมดนี่คือมือหมดของมือเล่นของกลอง
เดี๋ยวขอย้อนนิดนึงครับอย่างครูต่อนี่กับใครนะที่ว่า
ครับ ผมได้
อ่าที่อ่า
ผมได้จากครูสุจินต์พ่อแฟงครูช่อ
อืม อืม อืม
สามคน ครูช่อนี่ไม่ได้ต่อคือเป็นคืออะไรเป็นเฮดอ่ะ
ครูช่อเขาเป็นคนคล้องใช่ไหมฮะ
อุ้ม คนคล้องแต่เขาโอ้โหเครื่องหนังลูกศิษย์เพียบ
อ่า อืม
ลูกศิษย์ดังๆทั้งนั้นแหละลูกศิษย์เขาอ่ะลูกศิษย์ครูช่ออ่ะ อย่างครูสมพงษ์โลหิตาจน
อืม
เป็นไงล่ะใช่ไหมครับลูกศิษย์กันหลายคนลูกศิษย์ครูช่ออ่ะ เพราะเขาเรียนครูช่อเขาเรียนจากครูต่อ เรียนเครื่องหนังจากครูต่อ
อืม ครับสุดท้ายก็คืออยากให้คุณสรุปใจความสำคัญเลยตั้งแต่บัวลอยตั้งแต่ต้นให้สรุปให้หน่อยว่าที่ จะต้อง เน้นความสำคัญให้รูปแบบ เอกลักษณ์ของบัวลอยให้อยู่เลยคือ
คือต้องเอา
ที่อยากจะบอกน้องๆแล้วกัน
คืออยากจะบอกว่าถ้าจะศึกษาเอาหลักไว้ก่อน
อืม
หลักเข้ามายังไง แล้วคุณจะไปพลิกแพลงไอ้ตรงไหนนะในอีกเรื่องหนึ่งคือเขาเรียกว่าใส่กระหนกอะ ลายของคุณอะพูดถึงว่านะมันอยู่ที่คู่ด้วย ว่าคุณจะไปแน่แน่กันยังไงอะไรเงี้ยแต่เอาหลักไว้ก่อนหลักอะ หลักของ บัวลอยเนี่ยที่ครู โบราณน่ะครูโอ้โหบรมครูทั้งหลายเนี่ยที่เขาวาง ไว้เนี่ย วางเป็นแบบแผนไว้เนี่ย คุณมาอะไรอะมาเหมือนแบบ มันรวมอะ นึกจะเอาไหนมารัวตรงนี้ก็ได้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ ถูกไหมครับพูดถึงว่าผมอยากจะให้เอามาตรฐานไว้ก่อน แล้วอีกถ้าอยากจะใส่กระหนกหรือลวดอะไรวิธีคิดของคุณน่ะ
กระหนกนี่คือลูกเล่น
ลูกเล่นใช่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 
อ่า อ่าครับ
กระหนกอะอย่างที่ผมอธิพูดไปตั้งแต่ทีแรกว่าหมดพอหมดตริงจริงถังแล้วติ๊งติ๊งติ๊งตริงอะไรเงี้ยอันนี้คือเขาเรียกใส่กระหนกเข้าไป
อืม ลูกเล่นละ
ลูกเล่นเข้าไป ใส่กระหนกเข้าไป
ครับผมก็ขอขอบคุณคุณสุทัศน์แก้วกนกมากนะครับวันนี้ที่ให้ความรู้นะครับ
ครับผม โอ้โห ไอ้นี่ผม
ขอบคุณมาก
ยังนิดนิดยังมีคนที่รู้แต่แบบว่าไม่มีใครไปถาม พูดถึงว่ายังมี
ครับครูอะไรนะ
อะไรนะฮะ
ที่ใครนะที่ครูจะแนะนำที่ว่า
โอ้ยอีกหลายครูนะแต่มันเขาไม่ได้อยู่ที่กทมนะแต่อีกหลายครูที่เป็นผู้ใหญ่อะ
อ่า เรียนแนะนำหนะครับ
อย่าง ปาก่อย
อ่า
เนี่ย น่าเป็นศึกษาปาก่อย
ครับ
นี่ เขาตำรับบัวลอยของบ้านดุยปณีตเขาอีกสำรับหนึ่ง นี่เขาอีกสำรับหนึ่งนะเขาเรียกเป็นสำรับนะพูดถึงว่าบัวลอยเนี่ยเขาจะเรียกเป็นสำรับ
อืม อืม
สำรับบ้านไหนบ้านไหนอะไรเงี้ย ปาก่อยเนี่ยแต่คู่แกเสียไปแล้ว
อ่าแล้วแตกต่างกับกทมยังไงฮะที่
แม่ยายเนี่ยเสียไปแล้ว
อย่างถ้าเปรียบเทียบกัน
รวมเมื่อก่อนเหมือนกันนะแต่มายุคหลังนี่เขาจะปรับเปลี่ยนไงผมไม่รู้แต่แบบก็สำรับเนี่ยคือแบบว่าเขา
อ่า อ่าครับครับ
จะรัว รัวรัวตาลเนี่ย รัวท้ายรัวที่ห้าเนี่ยมาจากบ้านเนี้ย
อืม
มาจากบ้านหรือปณีต
อ๋อมีรูห้า
เป็นรัวห้ารัวสุดท้ายอ่ะ
อืม
นะมาจากบ้านนี้ที่ผม รู้มานะที่ผมเข้าใจนะ
อืม
แล้วมีอีกสำรับหนึ่งก็คือบ้าน หลานหลวง
อืม
ของพ่อวาด ปู่ของปู่ใช่ไหมปู่ไอ้ป๋อมอะ
ครับ อ่าปูปู ปูพูนครู
พ่อหวาดนี่เขาจะเป็นลูกเขยเขาจะเป็นลูกเขยทางบ้านหลานหลวงในอีกสำรับหนึ่งเขาสำรับของคุณสำเนียง
อ่า อืม อ่า
แล้วมือแรกเลยมือแรกของสำรับเนี่ย พ่อแฟงไล่ผมไปต่อ พ่อแฟงเนี่ย ไล่ผมเลยอ่ะ ตุ๋ย ไปเอามือแรก ของพี่หวาดไว้พ่อแฟงเขาเรียกพ่อหวาดเนี่ยจะเรียกพี่ไปเอามือแรกของบัวลอยเนี่ยเอามา
อืม
โอ้โหกว่าผมจะได้ ไปตะล่อมพ่อหวาดเนี่ยต้องปล่อยให้แกเมาอ่ะ
นิดนึงครับแล้วคำว่ามือแรกเนี่ยมันคือยังไงมัน
ก็ส่วนมากจะตีกันก็ตีแบบเปิดเลยคือนางนายเลย
อืม
ถูกไหมครับ
อ่า
ตีตีติงโจ จ้าตีตีติงโจจ้าตีตีตีติงทังติง โจจ้าติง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 ทังติงตริงทังติงทังติงติงทัง นี่มือแรกของบัวลอย
อืม
เนื้อเขาเรียกเนื้
อ่าครับ
อแต่สำรับของ พ่อหวาดของหลานหลวงอ่ะ ของคุณสำเนียงเนี่ยเขาจะตีอีกแบบหนึ่ง
อ๋อเป็นมือเลย
เป็นมือของเขาพอแฟงเนี่ยไล่ให้ผมเนี่ย
อืม
ไปเอาไว้เลยต้องไปเอาไว้มือเนี่ยมือของคุณสำเนียงมือของพ่อหวาดเนี่ยไปเอาไว้เลย แล้วผมก็ไปเอาพ่อหวาดไว้ ผมก็ เพิ่งถ่ายถ้อยน็อตไปเมื่อผมไม่ตีกับมันเร็วๆนี้เอง
อืมอืม
ผมก็ไปเปิดให้มันฟังเลยบอกว่าไอ้ตีอย่างนี้นะตีอย่างนี้นะว่าเป็นมือของใครอะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอก
อืม
อย่างนี้ครับ
ผมถามนิดนึงตั้งแต่คุณตุ๋ยอันเนี้ยมีใครทำมือแบบมือใหม่อะไรขึ้นมาไหมลูกเล่นหรือไม่ลูกเล่นไม่แน่ใจแต่มือหลักที่ แต่ไม่ต้องเอ่ยนามนะแต่ถ้าเกิดเคยเห็นก็คือถ้า
มือ
แบบว่าอืม
ไอ้นี่มันถ้าอยู่ในเนื้อบัวลอยอ่ะ เขาเรียกเนื้อบัวลอยนะพูดถึงว่าก็นางนายยืดเนี่ยแหละ
อืมอืม
คืออยู่ที่คู่นั้นนะ
อืม
จะตียังไง
ไม่ผิด
ไม่ผิดครับไม่ผิด
อืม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 
แต่เนื้อต้องให้เท่าแปดก็คือแปด
อืม
ถูกไหมครับต้องให้เป๊ะพอดีอ่ะ
อืม แต่ส่วน
คิดได้
ส่วนสำคัญก็ต้องยึดไว้
ใช่ใช่
ไม่ใช่แถมหลังที่ว่าลูกเล่นที่บอก
ใช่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  ไอ้เนี่ยไม่ไม่ผิดเขาก็ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดแต่หมดก็คือหมดอ่ะ
อ่าไม่ผิดครับ อ่า
ถูกไหมครับให้รู้ก่อนนะ
ครับ อืม
ทีนี้มือแรกก็เอาแล้วเอ้ยตกลงหมดยังถูกไหมพูดถึงว่า
อืม อืม ครับ
อ้าวเอ้ยยังไม่หมดนี่หว่าถูกป่ะครับมันเป็นอย่างเงี้ย
อืมใช่ครับ
มัน เราก็ไม่รู้ จะอธิบาย จะพูดยังไงนะพูดถึงว่าแต่แบบเอาที่ผมรู้
อ่า อ่า
ที่ผมศึกษาผมเรียน
อ่า
กับครูมาอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ได้เรียนคนเดียวนะผมเรียนกับคู่ผมเรียนคู่นะไม่ได้เรียนเดี่ยวเดียว
อืม อย่างคู่ ครูสุทัศน์นี่มีใครบ้างครับที่ตี
ก็สมพงษ์อะ
อ่า
ครับ
คนเดียวเลย
คนเดียวที่ตีกันมาสมพงษ์ก็จะตีตัวผู้ผมจะตีตัวเมีย
อ่าฮะ อ่าครับ
อ่า แล้วก็พอไอ้นั่นมาบางที
ตัว
อ้าวบางทีไปช่วยงานเลยเนี่ย โอ้ตีกับเจี๊ยบมั่งสุรพงษ์โลหิตาลูกพ่อแฟงอ่ะตีกับเจี๊ยบ
อ่าครับ
ตีกับอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าตีกับพลไปช่วยงานกันแล้วไม่มีครูว่าอ้าวตีอ้าวแล้วก็ตี
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็ตีกับหลายคนนะพูดถึงว่าผมอ่ะก็ตีกับลูกศิษย์ผมก็ตี
อืม
ตี ก็บอกเอ้ยอย่างนี้นะอย่างนี้อะไรคือแนะเข้าไปอ่ะว่าเอ้ย หลักการเป็นอย่างนี้นะ อยู่ที่เขาจะจำไม่จำนะอีกเรื่องนะ
อืม อืม
นั่นเรื่องอีกเรื่องของเขา ผมก็พยายามบอกผมพยายามบอกลูกศิษย์ทุกคนนะที่มาเรียนเครื่องหนังกับผมนะที่มาขอความรู้เรื่องเครื่องหนังเนี่ยผมจะบอกเฮ้ยหลักเป็นอย่างนี้นะ กระหนกไปใส่เอาเอง เนี่ยผมจะบอกเงี้ยหลักไปแค่นี้หลักอย่างเงี้ย 1 2 3 4จะเอากระหนกไปใส่ตรงไหนเนี่ยแต่เอาหลักไว้ก่อนทีหลังเนี่ย1 2 3 4จะไปใส่กระหนกตรงไหนก็เรื่องมึงละ ผมจะพูดกับลูกศิษย์ทุกคนน่ะพูดถึงว่า
อืม
อยู่ที่ความคล่องของมืออ่ะ ใช่ไหมพูดถึงว่า
โอเคครับก็ขอบคุณครูสุทัศน์มากครับ <laughs> อ่าครับ
ครับโอ้ย อีกคน นึง ผมพูดลืมไม่ได้เลยคือเฮียเหม็ง
อ่าอ่า อ่าครับ
ครับเฮียเหม็งอีกคนหนึ่ง
อ่า
ที่ผมได้ ลูกเล่นลูกยัดอะไรเนี่ยผมจำแล้วเฮียนี่เป็นคนพูดเลยผมไปขอเลยนะ
อืม
ลูกเนี้ย เฮียพูดไงรู้ป่ะ เฮ้ยไม่ใช่ของฉันของครูเขา โอ้โหผมจำติดหูเลย แล้วทุกวันนี้ตียังเกิดเลยผมเอาจากเฮียมาแล้วตีแล้วทุกคนทุกวันเนี้ยตีแบบผมที่ผมว่ามาจากเฮียหมดเลย
อืม อืม
วันนั้นเฮียตีแบบแกสนุกอ่ะแกก็ยัดเข้ามาแล้วผมก็จำมา แล้วผมไปขอแกเลยนะแต่เฮียบอกว่าเฮ้ยโอ้โหผมสับเฮียจริงๆเลย ไม่คิดไม่ยอมบอกว่าเป็นของตัวเองที่คิด ยกให้ครูเลย เฮียเหม็ง รู้จักใช่ไหม
ครับครับครูมนัสขาวปลื้ม
ใช่ใช่คนนี้อีกคนหนึ่งคนนี้โอ้โห
อ่า ครับ
โอเค ครับ